โรงเรียนอุดรพัฒนาการขอนำเสนอรูปแบบแนวทางในการบริหารจัดการการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนอุดรพัฒนาการ ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ การบริหารหลักสูตร การบริหารการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศการเรียนรู้ การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การบริหารหลักสูตร ดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตร เพื่อวิเคราะห์ตัวชี้วัดให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางออนไลน์ผ่าน Google Meet เพื่อมอบหมายและวางแผนในการจัดการเรียนการสอนในช่วงเวลาดังกล่าว การบริหารการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดำเนินการดังนี้ มีการสำรวจความพร้อมในการเรียนของผู้เรียนและผู้ปกครองผ่านระบบออนไลน์ การเปิดเรียนระยะที่หนึ่ง เป็นการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน รูปแบบที่สี่ การสลับกลุ่มนักเรียนโดยการแบ่งนักเรียนแต่ละห้องออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A และกลุ่ม B ซึ่งกำหนดวันมาเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้นแบบสลับวัน และครูผู้สอนในแต่ละรายวิชา มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ไว้ล่วงหน้า มีการมอบหมายภาระงานทั้งในวันที่มาโรงเรียนและวันที่เรียนที่บ้าน ระยะที่สอง ช่วงงดเรียนออนไซต์และเรียนออนไลน์ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ได้กำหนดให้นักเรียนกลุ่ม A และกลุ่ม B แต่ละห้องเรียนรวมกัน ผ่านระบบออนไลน์ เช่น Google Meet Google Classroom ไลน์ หรือ Facebook ตามตารางเรียนปกติ ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนให้ครบหลักสูตรตามความเหมาะสม ตัวชี้วัดต้องรู้ ต้องสอนให้ครบถ้วน ตัวชี้วัดควรรู้ บูรณาการในชีวิตประจำวัน วิชาเรียน ห้า สาระการเรียนรู้หลัก จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบ Google Classroom และ Google Meet เป็นหลัก นอกจากนี้ได้มีการให้การช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมหรือไม่สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ที่โรงเรียนกำหนด มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสำรวจสภาพปัจจุบัน ปัญหาอุปสรรคในการเรียนออนไลน์ ครูที่ปรึกษาจัดทำข้อมูลนักเรียน และส่งข้อมูลให้กับกลุ่มบริหารวิชาการสรุปข้อมูล และให้ความช่วยเหลือเป็นรายกรณี กิจกรรมที่สำคัญบนพื้นฐานการนิเทศ กำกับติดตาม และให้คำปรึกษาโดยไม่สร้างภาระให้กับครูมีดังนี้ หนึ่ง การเยี่ยมชั้นเรียนและนิเทศการสอน สอง การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สาม การนิเทศออนไลน์โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน การจัดระบบวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การนับเวลาเรียนให้สอดคล้องและเชื่อมโยงกับรูปแบบการเรียนรู้ โดยการกำหนดแนวทางการนับเวลาเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบ
นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนในระบบนี้
ทั้งจำนวนชั่วโมงที่สอนโดยครูผู้สอน
คงจะเป็นหลัก อีกหลักหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราอาจจะมีโอกาส
และจำนวนชั่วโมงที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และฝึกปฏิบัติผ่านกิจกรรมในวิถีชีวิตประจำวัน
อยู่รอบๆนิวเคลียสนะเขาเรียกว่า อิเล็กตรอน
หรือเรียนรู้ด้วยตนเองตามที่ครูมอบหมาย
อิเล็กตรอนตัวนี้เป็นตัวที่
โรงเรียนกำหนดแนวทางในการวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญดังนี้ การประเมิน การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนดำเนินการสนับสนุนส่งเสริมให้ครูบุคลากร เข้ารับการอบรมในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ ที่จัดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา สอง ส่งเสริมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้สำหรับครูและบุคลากร เช่น การติดตั้งสัญญาณ ไวไฟ ตามอาคารเรียนสำหรับอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน สาม แนะนำช่องทางการใช้ช่องทางการเรียนด้วยตนเองหรือเรียนที่บ้าน ให้กับนักเรียน เช่น ทีวีดิจิตัล ทีวีผ่านดาวเทียม สาม แนะนำช่องทางการใช้ช่องทางการเรียนด้วยตนเองหรือเรียนที่บ้าน ให้กับนักเรียน เช่น ทีวีดิจิตัล ทีวีผ่านดาวเทียม และเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง จากกระบวนการบริหาร การพัฒนาครู การพัฒนานักเรียน ตามการดำเนินงานข้างต้น โรงเรียนอุดรพัฒนาการ หวังว่าจะสามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปได้ด้วยดีครับ